โอเค ตอนนี้ผมกำลังบันทึกเสียงคุณไว้นะ โทมัส คุณช่วยเล่าเรื่องเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยได้ไหมครับ ได้จริงเหรอ ใช่ ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว คุณอยากจะเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นเลยได้ไหม เพื่อให้ผมเข้าใจมากขึ้นมากกว่านี้ โอเค ลูกสาวของผมชื่อเจสสิก้า ตอนนั้นเธอออกไปเล่นนอกบ้านของผม ไปที่บ้านเพื่อนของเธอ แล้วบ้านของเพื่อนเธอนั้น ติดอยู่กับถนนที่จริงพวกเขาอาศัยอยู่แถวนั้นแหละ โทษทีครับ ตอนนั้นมันก็เริ่มจะเข้าช่วงเย็นเกือบค่ำแต่ลูกผมก็ยังไม่กลับมาที่บ้านสักที ผมเลยติดต่อผู้ปกครองของเพื่อนเธอ เพื่อที่จะถามว่าลูกของผมนั้นอยู่ที่บ้านของพวกเขาไหม แต่พวกเขาก็ได้ตอบกลับมาว่า เธอน่ะได้ออกไปจากบ้านพวกเขากับประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ที่จริงบ้านผมอ่ะห่างไปจากผู้ปกครองของบ้านเพื่อนเธอไม่ห่างมาก แค่เดินไปแค่5 นาทีก็ถึงแล้ว หลังจากนั้นผมก็เลยวางสายโทรศัพท์ แล้วก็ในเวลานั้นคุณก็เลยออกจากบ้านเพื่อที่ตำรวจจะไปหาลูกของคุณใช่ไหม ใช่ครับ ผมลืมบอกไปว่าบ้านผมน่ะมันติดอยู่ใกล้ๆเขตป่า แล้วผมก็รู้ว่าลูกของผมชอบไปเล่นในป่ากับเพื่อน แต่ครั้งนี้ลูกผมไปแค่คนเดียว โอเค แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ ผมออกจากบ้านแล้วก็เลยเตรียมตัวที่จะไปหาเธออยู่ใกล้ๆเขตป่าที่อยู่ใกล้ๆบ้านผม และหลังจากนั้นผมได้เรียกชื่อเธอออกไป และแถวๆนั้นมันก็เริ่มมืดขึ้นแล้ว ตอนนั้นผมเลยเดินเข้าไปในป่า เพื่อที่จะหาลูกผมพอฟังเสียงที่อยู่บริเวณนั้น ผมจำได้ว่าตอนนั้นอยู่ดีๆ ผมก็รู้สึกไม่ค่อยสบาย อารมณ์เหมือนคลื่นไส้ เหมือนจะอ้วก และหูผมก็ดับไปเป็นระยะระยะ และผมก็ได้เห็น โทมัส ไอ้สิ่งนั้น ฝันร้ายนั่น เขาไม่มันถือเสื้อเจสสิก้าไว้อยู่ในมือมันใจเย็นๆนะคุณโทมัส เขามีลักษณะรูปร่างยังไงครับ มันตัวสูงมาก มันเหมือนจะใส่สูทแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะใส่สูทที่ยาวขนาดนั้นได้ เป็นไปไม่ได้เลยอะ และ แขนของมัน แขนของมันยาวเกือบติดพื้น ผมไม่เคยอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยก็คือ หน้ามัน โอเคใจเย็นๆนะคุณโทมัส คุณอาจต้องค่อยๆเล่า รูปร่างลักษณะเพื่อที่เราจะได้สืบสวน
โอ้ยหน้านรกไว้นั่น ไม่มองมาที่ผม
แบบ มันไม่มีอะไรอยู่บนหน้าเลยอ่ะ ไม่มีตา กูเห็นแล้วไหมวะเนี่ย คุณโทมัสใจเย็นๆนะผมจะ
ไม่ กูเห็นมึงอยู่ตรงนั้นนะเว้ยไอ้สัตว์นรก มึงฆ่าลูกกูมันจะมาฆ่าผมผมนอนไม่หลับผมใช้ชีวิตไม่ได้คุณไม่รู้คุณไม่รู้โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ย
คุณโทมัสคุณใจเย็นๆก่อน เรียกรปภมาเขาให้อีกแล้วโอ้พระเจ้า